เฮ้ยพระเอก
เพราะ เราผ่านเรื่องร้ายๆครั้งนี้ไปแล้ว
นางเอกวิ่งมาเต็มเลยอ่ะ
ผมก็นะ
โอ้
วันนี้
ย
ผมก็ผมนะไม่ใช่เรา
ผมก็จะ
เกินคิวก็ก๊อฟ
อ่ะครับ
คลิปโลจ้า
โทษทีโทษที
อ่ะคลิปโลนะ
คลิปโลอยู่
ก๊อฟสมาธิดี
พี่เชื่อว่าก๊อฟทำได้
นี่
ครับไปสมาธิดี
เก็บค่าเกินคิวที่
ได้ไหมโอเคพร้อมครับ
โอเค
เฮ้ย
เซ็ตจ้ะ
โอเคพร้อมนะ
คลิปโลค่ะ
ไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวครับ and action
คิดว่าถูกแล้วเหรอที่ทำแบบเนี้ย
แอน
คิดว่าที่ทำทุกอย่างเนี่ยมันแก้ปัญหาได้งั้นเหรอ
ได้สิ พอเราผ่านเรื่องร้ายๆครั้งนี้ไปแล้ว ผมก็
ก็จะทิ้งฉันไป
ผมควรเดินออกจากชีวิตคุณ
เพื่อให้ฉันต้องอยู่กับความผิดหวังและช้ำใจไปตลอดอย่างนั้นน่ะเหรอ
ก๊อฟซ้ายนิดหนึ่ง
เออ
นายจะจบเรื่องระหว่างนายกับฉันในปีหกสองก็ได้นะ ฉันไม่ว่า แต่นายจะจบเรื่องระหว่างนายกับฉันที่ยืนอยู่ตรงหน้านายง่ายๆแบบนี้ไม่ได้
ผมไม่เข้าใจ
นายไม่รู้จริงๆหรอว่าฉันรู้สึกยังไงกับนาย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ นายทำให้ฉันรู้สึกผูกพันกับนายไปแล้ว แล้วฉันก็ไม่เคยตั้งคำถามว่า มันเป็นปาฏิหาริย์ที่ผิดธรรมชาติหรือเปล่า
หมายความว่าไง
นายต้องให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายเดินเข้าไปบอกความรู้สึกของเธอกับนายอย่างนั้นใช่ไหม นายโง่จนดูไม่ออกเลยเหรอว่าผู้หญิงคนนั้นเขารู้สึกยังไงกับนายฮะในสอง
ผมกลัวว่าจะคิดเข้าข้างตัวเอง
นายก็คิดเข้าข้างตัวเองเป็นประจำอยู่แล้วนี่นา
ครั้งนี้
จะคิดเข้าข้างตัวเองอีกสักครั้งไม่ได้หรอ
ได้ครับ
แล้วยังจะทิ้งฉัน
ไม่มีทาง
บิดบิดตัวมาทางขวานิดนึงก๊อฟเปลี่ยนหน้ารถเมล์ก๊อฟย่อตัวหน่อยนึง บิดไปทางขวาไปเห็นตารถเมล์อ่าโอเคครับนิ่ง พี่หมีซูมไปที่ตาก๊อฟย่อก๊อฟย่อไหล่มานิดนึงเอ๊บโอเคครับเอาไหล่สูงนิดนึง เอ๊บโอเคแล้วเล่นตรงนี้ไป action ครับ
เอจ้า
ว่า
เห็นไหม
สองเทคนิคสิบเอ็ด
แล้วปล่อยเลย
เอบี
แล้วปล่อยเลย
แล้วปล่อยแล้วปล่อย
ปล่อยเลย
ของแกน้ำ
เอา
อย่างนั้น
โอ้ย
แล้วเปลี่ยนมุม